สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรอบบอลคริปโตคนดีคนเดิมเองเช่นเคย วันนี้วันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมนะ อาทิตย์หน้าก็จะเป็นการได้ฉลองปีใหม่กันแล้วนะครับ ใครที่กลับบ้านกลับช่องนะ ก็ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ เมาไม่ขับนะสำคัญเลย ส่วน Bitcoin ตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ตรงโซน sideway เหมือนเดิม สาย DCA ก็เก็บกันไปยาวๆนะครับ Ethereum เองก็ย่ำต็อกไม่ต่างจาก Bitcoin นะ แถว 2,700 แล้วก็ 3,400 ช่วงนี้ตลาดก็จะเอื่อยๆหน่อยนะครับ ในฝั่งผลตอบแทนรายเดือนตอนนี้ Bitcoin ก็ลบอยู่ 3%ก็เหลืออีก 5 วันนะครับที่จะสรุปผล ซึ่งก็มีโอกาสพลิกกลับมาบวกได้อยู่เหมือนกัน Ethereum เองก็เช่นเดียวกันนะครับ ลบอยู่นิดเดียวนะ ถ้าพี่ใหญ่ขึ้นไปสักแถวๆ 90,000 เนี่ยคิดว่าก่อนปีใหม่เนี่ยก็น่าจะเขียวได้เช่นเดียวกันนะครับ Fear and Greed Index ตอนนี้ก็อยู่ที่ 27 นะครับ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ fear ยาวนานที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเทียบกับครั้งก่อนๆ แน่นอนว่าตลาดรอบนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ ก็ต้องดูกันไปยาวๆนะ อย่าเพิ่งออกจากตลาดกันไปละครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงคริสต์มาสบ้านเขานะครับ ข่าวต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ก็เลยเข้าเรื่องมาดูข่าวคริปโตของเรากันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกธนาคารกลางรัสเซียนะเตรียมเปิดโอกาสให้รายย่อยเนี่ยเข้าถึงคริปโตได้แล้วนะครับ โดย Bank of Russia เนี่ยล่าสุดเดินหน้าเสนอกรอบกำกับคริปโตชุดใหม่นะเตรียมขยายการเข้าถึงให้กับรายย่อยนะครับพร้อมกับวางมาตรการการคุ้มครองแล้วก็จำกัดความเสี่ยงอย่างเข้มงวดเหมือนเดิม และก็ยังย้ำนะครับว่าคริปโตเนี่ยไม่สามารถใช้เป็นสื่อกลางในการชำระเงินในประเทศได้ ซึ่งกรอบใหม่ที่ว่ามันนี้ก็จะเปิดให้นักลงทุนที่มีคุณสมบัติแล้วก็รายย่อยเนี่ยสามารถซื้อขายคริปโตได้นะครับแต่จะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป โดยรายย่อยเนี่ยสามารถซื้อคริปโตได้เฉพาะประเภทที่มีสภาพคล่องสูงนะ แล้วก็ถูกจำกัดวงเงินไม่เกิน 300,000 รูเบิลรัสเซียต่อปี ตีกลมๆก็ประมาณ 120,000 บ้านเรานะครับ และก็จะต้องผ่านตัวกลางเพียงเจ้าเดียว รวมไปถึงต้องผ่านการตรวจสอบความเข้าใจความเสี่ยงก่อนการลงทุนอีกด้วย ส่วนนักลงทุนที่มีคุณสมบัติหรือเป็นมืออาชีพเนี่ยจะไม่ถูกจำกัดวงเงินการทำธุรกรรมนะครับ แต่จะถูกห้ามซื้อขายเหรียญที่เป็น privacy coin ที่ปกปิดธุรกรรมได้ และนักลงทุนทั้ง 2 ประเภทเนี่ยก็สามารถซื้อขายคริปโตจากต่างประเทศได้เช่นเดียวกัน เช่นซื้อบนแพลตฟอร์มต่างชาติ ใช้บัญชีต่างประเทศ หรือโอนสินทรัพย์ข้ามพรมแดนผ่านตัวกลางรัสเซีย ตรงนี้ก็จะต้องส่งรายงานภาษีให้กับหน่วยงานด้วยนั่นเอง ก็ธนาคารกลางรัสเซียตอนนี้ก็ส่งเสนอแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องไปแล้วนะครับ ให้รัฐบาลพิจารณา คาดว่าจะสรุปออกมาเป็นกฎหมายแบบฉบับสมบูรณ์เนี่ยภายในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2026 นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงต่อก็ต้องมารอดูไปด้วยกัน ต่อมาเป็นข่าวกาวของโอปป้าเกาหลีนะครับ YoungHoon Kim ชายที่ IQ สูงที่สุดในโลกตอนนี้ออกมาบอกว่า XRP เนี่ยคือพระเจ้าแห่งดิจิตอลนะครับทำเอาสาวก XRP เนี่ยถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว โดยแกโพสต์บอกว่า Bitcoin คือทองคำดิจิตอล Ethereum คือน้ำมันดิจิตอลนะครับ แล้วก็ XRP คือพระเจ้าแห่งดิจิตอล ซึ่งคำพูดของแกก็ดึงดูดความสนใจจากชาวคริปโตไม่มากก็น้อยนะครับทำไมแกถึงมาเชียร์ XRP เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแกเชียร์ Bitcoin มาโดยตลอดแถมแกยังบอกอีกว่า 10 ปีข้างหน้านะครับคิดว่า XRP มีศักยภาพไปถึง 1,000 ดอลลาร์เลยนะภายใต้สมมติฐานว่าระบบการเงินจะถูกย้ายมาสู่คริปโตนะครับแล้วก็ในอนาคตแกคิดว่าในที่สุดแล้วในคริปโตทั้งหมดจะเชื่อมต่อกับ XRP นะผมก็เลื่อนอ่านที่ Oppa แกโพสต์มาเรื่อยๆนะครับล่าสุดแกออกเหรียญมีมตัวเองด้วยนะที่ชื่อว่า Lamp 276 บน Solana แถมมีแผนในอนาคตนะครับที่จะออกเหรียญบน XRP ด้วยนะครับที่จะมา support เชื่อมโยงกับเหรียญ Lamp ที่แกออกมาบน Solana เหมือนกันถ้าใครจำกันได้แรกๆแกเชียร์ Bitcoin สุดโต่งเลยนะครับเคยบอกด้วยว่าวันที่ 1 มกราคม 2569 เนี่ยจะไป 220,000 ดอลลาร์นะครับตอนนี้ราคาก็อย่างที่เห็นนะผมซึ่ง IQ ไม่ถึงโอปป้าเนี่ยขอทำนายเลยว่าน่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับ 200,000 เร็วๆนี้เพื่อนๆมองยังไงกับโอปป้านะครับแกกำลังหากินกับคริปโตหรือเปล่านะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับต่อมาชวนกล่าวกันต่อนะครับเมื่อกี้เรากล่าว XRP กันไปแล้วก็ล่าสุด Galaxy Digital นะครับหัวหน้าฝ่ายวิจัยออกมาคาดการณ์ว่า Bitcoin เนี่ยจะไป 250,000 ภายในสิ้นปี 2027 หลังผ่านช่วงวิกฤตไปได้ทาง Alex Thorn บอกว่าปี 2026 ตลาดน่าจะผันผวนแล้วก็เดายากนะครับแต่ก็มีโอกาสทำ all time high ได้อยู่เช่นเดียวกันแต่ดูจากตลาดออปชันแล้วราคามีโอกาสไปได้หลายทางนะครับเช่น 70,000 ถึง 130,000 นะกลางปี 2026 หรือในกรอบช่วง 50,000 ถึง 250,000 นะครับช่วงปลายปี 2026 ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันตอนนี้แกมองว่าตลาดคริปโตในภาพกว้างๆเป็น bear market อยู่นะครับเพราะว่า Bitcoin เนี่ยไม่สามารถยืนเหนือ 100,000 แล้วก็ 150,000 ได้ทำให้ระยะสั้นนะราคาเสี่ยงร่วงได้นะครับรวมไปถึงมีปัจจัยนโยบายการเงินแล้วก็เลือกตั้ง midterm ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ในภาพยาวเนี่ยยัง bullish เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเริ่มมีสถาบันเข้ามาแล้วรวมไปถึงแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยในอนาคตนะครับแล้วก็การพิมพ์เงินนะก็ที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็เรียกได้ว่าฟังหูไว้หูนะตลาดแบบนี้ก็หาเรื่องมากล่าวให้เพื่อนๆฟังนะครับคิดว่าจะทำให้หัวใจนะจิตใจกระชุ่มกระชวยกันไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้ก็โปรดใช้การคิดวิเคราะห์แยกแยะกันไว้ด้วยนะก็เป็นยังไงบ้างจบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่านำมากล่าวให้ทุกคนฟังในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลพอร์ตของท่านกันไว้ด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้รอบวันคริปโตนะครับจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ Bitcoin ยังไม่มาแต่ลาไปก่อนสวัสดีครับ